พูดถึงเรื่องการฝึกโยคะนะคะดิฉันก็เป็นคนหนึ่งที่เพิ่งเริ่มฝึกได้ประมาณสักหนึ่งปีเท่านั้นเองแต่ว่าเราได้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับร่างกายและชีวิตของเราโยคะเนี่ยเป็นการออกกำลังกายที่ดีมากๆอย่างหนึ่งวันนี้เราจะคุยกับบุคคลที่ชอบและก็หลงไหลโยคะและที่สำคัญบ้านนี้เล่นโยคะกันทั้งบ้าน พร้อมแล้วเจอกับเขาเลยค่ะครอบครัวรัตนพงศ์ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เชิญนั่งค่ะเชิญนั่งค่ะเชิญนั่งค่ะครอบครัวรัตนพงศ์แต่คนที่เราได้คุ้นหน้าคุ้นตากันมาบ้างก็คือครูบอลต้องขออนุญาตแนะนำตัวคุณแม่
คุณแม่ครับ <laughs>
คุณแม่ชื่ออะไรคะ
อนงค่ะ
คุณแม่อนงอายุเท่าไหร่คะ
หกสิบแปดค่ะ
หกสิบแปด แม่ก็โยคะเหมือนกัน
ค่ะ
โยคะมานานยังคะ
ก็สิบปีได้
สิบปี โห นั่นหมายถึงแม่เริ่มโยคะตอนห้าสิบแปดเนี้ยเหรอ
ใช่ครับเล่นแบบจริงจังนะสิบปีอย่างต่อ
ค่ะ
โอ้โห
เนื่องตลอด
มาอีกท่านหนึ่ง
น้องสาว
น้องสาวชื่อว่า
แปลค่ะ
แฟร์แฟร์โยคะมากี่ปี
ก็เกือบสิบปีพร้อมๆแม่
พร้อมกัน
พร้อมแม่อ๋อนี่เข้าวงการพร้อมกัน
ใช่ใช่ ใช่
อีกท่านหนึ่ง
ผมแชมป์ครับ
คุณแชมป์เป็นพี่ชายคนโต
พี่ชาย ครับพี่ชายคนโตครับ
เป็นคนโต
พี่แชมป์เล่นกี่ปีคะ
เอ่อจริงๆรู้จักโยคะมาพร้อมๆคุณแม่แต่ไม่เคยเล่น
อืม
อ๋อ
และเพิ่งมาเริ่มเล่นเมื่อประมาณสาม สามสามสามปีที่แล้ว
สองสามปีเนาะสามปี
สามปีที่แล้ว
ครับ
อืม
ที่เล่นจริงจัง
ในบ้านที่เล่นจริงจัง
ครับ
จริงจัง
ในบ้านหมดหรือยัง
น้องสาว
มีอีกครับ
มีน้องสาวอีกคน
น้องสาวคนเล็กครับ
ชื่อ
ชื่อเฟรมครับ
เป็น
เฟมโยคะด้วยไหมคะ
อืม เป็น
ด้วย
เป็นครู
ครับโยคะด้วยเริ่มพร้อมกัน
โย เออเหรอพร้อมกับของครูบอล
เริ่มของก่อน
ใช่ครับ
ใช่
แล้วตอนนี้อยู่ที่ไหน
เมืองนอกเอกวาดอร์
อยู่ที่เอกวาดอร์ครับ
เอกวาดอร์
แต่งงานแล้วก็ย้ายไปอยู่ที่นู่นกับสามีครับ
แล้วเขาโยคะอยู่ไหม
โยคะแต่ว่าคงน้อยลงเพราะว่าตอนนี้คือเหมือนที่นู่นมันเขามีไม่ค่อยมีเล่นโยคะ
ฝึกเอง
อ๋อเอกวาดอร์ไม่เล่นโยคะกันเหรอ
เยอะ ใช่
ก็ฝึกเองใช่เป็น
<laughs> ก็จะมีสอน private นิดหน่อยครับแต่ก็
อ๋อ
private
อ๋อ
จะมีธุรกิจของเขาเองทำงาน
อ๋อแต่ก็มีแบบสอน private บ้างก็ยังไม่ทิ้งโยคะ
ใช่ครับใช่ ไม่ทิ้งครับ
ใช่
เพราะฉะนั้นเรียกได้เลยว่าบ้านรัตนพงศ์คือบ้านของการเล่นโยคะ
ใช่ครับ
มันเริ่มต้นจากใคร
เริ่มต้นจากบอลกับเฟรมครับเฟรมคือน้องสาวที่คนเล็กนะครับก็คือจริงๆแล้ว
อ่าอ่าค่ะ
ไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะเล่นนะครับแล้วคือจริงๆเป็นคนชอบชอบออกกำลังกายอยู่แล้วแต่ก็ไม่คิดว่าจะเล่นอะไรจนวันหนึ่งน้องสาวคือเฟรมเนี่ยเขาจะบอกเอ้ยมีโยคะแล้วพอดีตอนเป็นโยคะร้อนชื่อบิครัมโยคะนะครับ
เออ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปีสองพันสี่ สิบปีที่แล้วเขาก็เอ้ยลองกันไหมอะไรเงี้ยก็ชวนเราเราเออเออเออลองดู
อ่า อ่า ทั้งที่คุณไม่เคยมีพื้นฐานอะไรมาก่อนเนี่ยนะ
ใช่ครับไม่เคยเล่นโยคะมาก่อนอืมก็ลองดูเลยพอลองครั้งแรกคือติดเลย
เออ โอ้ชอบเลย
ครั้งแรกเลยครับ
เออเออ
หลังจากนั้นคือไม่หยุดอีกเลย
ตั้งแต่วันนั้นสิบปีเป็นต้นมา
อืม ใช่ ไม่หยุดเลย
ครูบอลก็ฝึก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 จนกระทั่งไปแข่งระดับโลก
ใช่ ใช่ครับ เริ่มจากที่บอลนะไป train เป็นครูโยคะที่ที่ แอล เอ นะครับ ตอนนั้นเพิ่งปี
ค่ะ
สองพันสี่ คือปีแรกที่ที่เริ่มเล่นเลยใช่
เล่นเลย เล่นปุ๊บก็ไปเป็น train train ไปเป็นครูเลย
คือถ้าเกิดถามส่วนตัวคือตอนนั้นคือฝึกฝึกโดยที่ไม่คิดอะไรครับ ฝึกแบบอยากเล่นแล้วสนุกออกกำลังกายแล้วแข็งแรง
เออเออ เออ
แต่ว่าคือพอมันไปที่อเมริกาแล้วเป็นมันเป็นปีนั้นเป็นปีแรกปีแรกที่เขามีแข่ง
อ๋อ อืมอืม
โยคะของเป็นที่อเมริกาที่เขาจะเป็น international ก็ฝึกแล้วก็ซ้อมแล้วก็แข่งโดยที่ไม่คิดอะไร
เออ เออ
แล้วก็ชนะปีแรกของที่เมืองไทยครับ
แล้ว ชนะ ก็ได้แชมป์เลย
ใช่แล้วก็ส่งไปที่แข่งที่อเมริกาปีแรกได้ที่แปด
เออ ได้ที่แปดของอเมริกาแล้วคุณไปเกาหลีได้ไงอ่ะ
ใช่ ก็คืออย่างเงี้ยฮะแข่งทุกปี แข่งเสร็จพอไม่ได้ก็แข่งใหม่
เออ อ๋อ
ปีที่สองแข่งไปใหม่ ปีที่สามแข่งพอปีที่สามเป็นจุดเปลี่ยนครับ
เออ
ปรากฏว่าหลังเจ็บ
อืม
คืนก่อนแข่งครับต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนท่าเปลี่ยน routine การทำท่า
เออ
ปรากฏว่าพอถึงวันแข่งจริงเราเราใช้เวลาเกินเวลา ปรากฏว่าปีนั้นก็ไม่ได้อะไรเลย
อ่า
แล้วเราก็ผิดหวังครับ
อ่า
นั่นแหละฮะถึงได้ไปเกาหลี
อ๋อแต่ว่าการไปเกาหลีครั้งนี้ของคุณน่ะมันเกิดการเปลี่ยนแปลงชีวิต
เปลี่ยนชีวิตเลยครับ เปลี่ยนอย่างแรงมาก
เอ อ
ใช่ พอจะหมดสัญญาปีแรกกับที่นั่นเราก็ด้วยความว่าอยากกลับไปแข่งซ้ำเพราะรู้สึกว่าคราวที่แล้วปีที่แล้ว
ค่ะ มันคาใจเออมันคามันคาเออเออ
ใช่มันก็เลยกลับมาซ้อมอย่างหนัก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 แต่ว่าปัญหาคือเรา train หนักมากหนักแบบหนักสุดๆครับ
เออ
เพราะว่าแล้วคือตอนนั้นคือช่วงเข้าหน้าหนาวของเกาหลีมันหนาวมากติดลบ
อืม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 
แล้วเราฝึกในห้องร้อนเยอะมาก เพราะฉะนั้นเป็นคนที่เหงื่อออกง่ายมาก
เออ เออ
แล้วตอนนั้นเป็นจุดที่ว่าทำให้เราเอ่อเข้าใจโยคะมากว่าเออเราใช้ร่างกายเราโดยที่ไม่ดูแล
อ่า
ยังไม่ยังไม่ get นะครับว่าการแข่งขันโยคะมันไม่ใช่แข่งขันกับ
เออ คนอื่น
คนอื่นใช่ตอนนั้นเราคิดว่าเราต้องต้องชนะ ปรากฏว่าฝึกหนักจนจนทรุดครับ
อืม
แล้วก็เหงื่อออกเยอะมากจนเป็นตะคริว
เออ
เพราะเราขยับไม่ได้เลยจนรถเอ่อรถพยาบาลต้องมารับที่สตูดิโอเพราะว่าเราขยับไม่ได้เลย
มารับเออ อืมอืม
รับลงไปแล้วพาไปโรงพยาบาลแล้วก็เกือบตาย ตอนนั้นคือเราคิดอย่างเดียวว่าเราตายแน่ เพราะขยับไม่ได้แล้วครับพี่แม่ไปถึงเขาก็ให้น้ำเกลือ
เออ เออ
แล้วหมอบอกว่าตอนนี้คือร่างกายเราปั่นป่วนมาก
เออ เออ
ข้างในคือมันไม่ไม่สมดุลเลย เพราะว่าเราใช้ร่างกายเยอะเกิน เหงื่อออกเยอะมาก
อ่า
ทานน้อย แล้วก็ฝึกหนักเกินไป
เออ
หลังจากวันนั้นชีวิตเปลี่ยน
อืม
กลับมารอดกลับมาได้ก็หลังจากนั้นคือเราเริ่มอ๋อเออจริง
เออ
ๆ เราต้องกลับมาดูแลตัวเองหรือเปล่า
คุณก็เลยกลับมาสู่สมดุลในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่งเออ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ คราวนี้มีเวลาสองอาทิตย์ในการจะกลับไปแข่ง
ฟื้นตัว
เราก็แบบอีกสองอาทิตย์ต้องกลับไปแข่งแล้วเราก็พยายามแบบว่าโอเค
เออ
ดูแลตัวเอง ปีนั้นก็ชนะครับ <laughs> ใช่ครับ
และคราวนี้ คุณก็ได้แชมป์โลก กลับมาคราวนี้กลับมาเมืองไทยยัง
ยังครับ มีการทัวร์ครับ
อ๋อ
โชว์ตัวแล้วก็ทำเวิร์กช็อปแล้วก็สอนทั่วโลกครับ
เออเอออ่ะ
แล้วก็เลยกลับไปเกาหลีอีกรอบหนึ่งเพื่อเปิดสตูดิโอเป็นของตัวเองครับกับน้องสาวสองคน
อืม อืมอืม เออ
อืม
แล้วคราวนี้เนี่ยตอนไหนอะที่ครอบครัวของคุณน่ะได้หันมาเล่นโยคะเหมือนกับที่บอลแล้วก็น้องสาวอีกคนหนึ่งได้เล่น
จริง ๆ เล่นจริงจังกันมาตลอดเนาะเอาจริงๆคือบอลแม่แล้วก็แฟร์แล้วก็เฟรมอะเล่นด้วยกันตลอดมาอยู่แล้ว
ก็เล่นกันมาตลอด อ่าเล่นมาตลอด
อ๋อคือถ้าสี่คนเนี่ยเล่นกันตลอด
เล่นด้วยกันมาตลอด
อ่าเล่นกันตลอด
แต่พี่แชมป์เนี่ย
มาแบบมามาไปไปเขาจะเริ่มจริง
มามา
ๆเกาหลีเนาะ
จะเริ่ม เริ่มเล่นตอนที่ไปเกาหลี
ไป
ใช่เพราะ
ด้วยกัน
เวลาไปเที่ยว
ว่าตอนนั้นคือเขามาเที่ยว
เพราะไม่มีอะไรทำ
ไปแวะ
อ่ะพี่แชมป์ยังไงคือตอนนั้นยังไงนะ
เหมือนไลฟ์สไตล์มันสนุกมากครับเพราะว่าไปแล้วเราไม่ต้องทำอะไรเยอะแล้วก็กิจกรรมมันก็คือทุกวันมันมีแต่คิดถึงแต่ว่าวันนี้จะต้องเล่นคลาสอะไรกี่
เออเออ เออ
เล่นคลาสไหนอ่า
โมงตอนเช้าตื่นขึ้นมาจะ ในห้องที่เกาหลีต้องบอกว่ามันไม่ได้ดูดีแบบว่าอย่างที่แบบ
ไม่ได้ ไม่ได้ใหญ่
ห้อง
เป็นหนัง
มาก
เวลาไป
เล็กๆ
หรอก
เกาหลีไม่ใช่
มันก็
ธรรมดาไม่ใช
นะไม่ใช่
มันก็จะเป็นเหมือนหนัง่เกาหลีห้องเล็กๆแคบๆแต่ด้วยความที่แบบว่าอยู่กันห้าคน
ก็ feel มีห้องเล็ก
เออ
อืม
เราก็จะมีห้องนอนหนึ่งห้องแล้วก็ห้องทานข้าว
ห้องรับแขกนิดนึง
ๆ
ที่มัน
เล็ก
อ่า
เป็นห้องครัวด้วย
อืมอืม
ซึ่งเวลานั่งล้อมวงกินข้าวกันเนี่ยใครลุกขึ้นยืนเนี่ย
มันก็กระจุก
หัวชน
มันก็จะ มันก็ต้องยกมือแล้วเพราะคนยืนหลายคนมันจะคนข้างล่างจะมองไม่เห็นมันจะมืด
ๆมันจะเริ่มเต็ม
ใช่
อ๋อ
มันมีหลายบ้าน
อยู่กันสามคนถ้า
เพราะมันแคบมาก
ด้วยไง
อยู่เยอะ
แล้วแต่บ้าน
ยืนเยอะๆมันจะบังแสง
มันจะเต็ม
ไม่แสงสว่าง
สว่าง ข้างล่างจะมืดต้องยกมือเฮ้ยขอยืนนะ
ก็เยอะมันก็เวลาขึ้นขึ้นลงลงกันก็จะรู้สึกว่าเออมันตอนนั้นก็รู้สึกว่าเราอยู่รวมกันแล้วเราตอนแรกๆก็มีความรู้สึกอึดอัดว่าเอ้ยเราไม่มีสเปซส่วนตัวแต่ละคนเพราะทุกคนก็รวมกันอยู่ในห้องห้องเล็กๆห้องเดียว
อืมแล้วอยู่กันเป็นเดือนครับไม่ได้ไปแป๊บ
แล้วก็แยก
เออ
เดียว
นอนตื่นเช้าก็
อืม
มองหน้ากันหันมาก็เจอหน้าแล้ว
เออเออ
แล้วก็ต้องถามว่าวันนี้เล่นกี่โมงวันนี้สอนกี่โมงก็นัด
เออไปเล่นกี่โมงสอนกี่โมง
อืมวันนี้คลาสใคร
ตารางกันเดินไปเดินไปสตูดิโอพร้อมกัน
เออ
รอจนเล่นเสร็จพร้อมกันสอนเสร็จแล้วก็กินข้าวพร้อมกันเ
หาอะไรกิน
เออ
ดินกลับบ้านพร้อมกัน
แต่จุดหนึ่งนะมันว่าจุดหนึ่งที่เล่นเยอะเพราะว่าเป็นคนที่บ้านทุกคนทานกันเก่ง
เออ
ค่ะ
และอาหารเกาหลีอร่อยมากครับรู้สึกว่าถ้า
แล้วก็
อาหารเกาหลีเยอะ
ทานขนาดนี้อยู่กันเป็นเดือนคงอ้วน
ก็ต้อง burn เยอะ
คือรู้
เดี๋ยวแล้วแล้วแม่เอากับเขาด้วยเหรอแม่
ด้วยครับ
ๆแม่นี่ขา
ใช่
ตัวดีเลยค่ะ
ผมว่าแม่เล่นโยคะเยอะสุดในบ้านนะครับ
ใช่
จริงหรือเปล่า
จริง
จริง
เอง
แม่เล่นโยคะ
เขามีวินัยมาก
เพราะ
เดี๋ยวนะ
ครับ
แม่ไม่ต้องสอนไง
ตอนห้าสิบแปดอะแม่
ห้าสิบแปด
ก่อนหน้าที่แม่จะมาเล่นโยคะอะแม่ออกกำลังกายอื่นก่อนไหมคะ
ออกค่ะ
ทำอะไรแม่
ก็
แอโรบิก
ฟิตเนสก่อนฟิตเนส
เนาะเต้นแอโรบิก
แอโรบิก
แอโรบิก
อะไรเงี้ยเขาจะไม่อยู่นิ่งอยู่แล้วครับ
อะค่ะ ใช
อ๋อแม่เป็นคนชอบออกกำลังกายอยู่
ไม่อยู่นิ่ง
active ใช
ใช
แล้ว
่
่
แล้วพอเห็นลูกมาเล่นโยคะแม่ก็เลยอ่ะเอาด้วย
active
ค่ะ
ก่อนหน้านั้นแม่ก็เล่นโยคะนิดหน่อยเนาะเล่นโยคะโยคะคนเดียวเล่นที่บ้านบ้าง
ตอนนั้นเล่นฟิตเนส ตอนนั้นเล่นฟิตเนสเล่นของ อาจารย์สุธีเลยตอนนั้นค่ะยังไม่มีโยคะร้อน
อ๋อใช่ใช่ใช่ตอนนั้นเป็น ใช่
อ๋อ
เล่นโยคะโยคะธรรมดา
แล้วพอเรา
ค่ะ
ทั่วไป
พอคราวนี้เรามาเล่นกับลูกแล้วเนี่ยห้าสิบแปดเราเล่นเนี่ยเล่นหนักแค่ไหนคะแม่ทุกวันไหม
ทุกวัน
วันเนาะ
ทุกวันเลย
ถ้าไม่มีติดอะไรเล่นทุกวัน
บางวันเล่นสองครั้ง
ทุกวัน
สองครั้ง
ใช่ จริง
หลังๆเล่นที่บ้าน
เคยสามครั้งด้วยนะ
สาม
เคย
แต่นานๆทีครับ
นาน
นานๆ
นาน
แม่เล่นโยคะวันละสองคลาสเป็นอย่างต่ำบางวันฟิตฟิตเล่นสามคลาสโยคะมันให้อะไรกับเราบ้างคะแม่
ๆก็สุขภาพแข็งแรงแล้วก็
เออ
จิตใจก็ดี
จิตใจก็ดี
ๆ
อ่ะอย่างเราเราเป็นผู้หญิงเล่นโยคะมาเนี่ยในความรู้สึกของเราเลยโยคะให้อะไรกับเราบ้าง
จริงๆของแฟนเลยตอนแรกแฟนก็รู้สึกว่ามันได้ความแข็งแรงของร่างกายเพราะเมื่อก่อนหน้านี้ไม่เคยออกกำลังกายเหมือนกันก็คือพอเริ่มเล่นรู้สึกแบบเฮ้ยมันเห็นว่าร่างกายคือจริงๆไม่ได้แบบโหเป็นคนผอมสวยหุ่นเราไม่ได้มาดีมาตั้งแต่แรกคือ
อืมอืม ค่ะ เออเออ
มาประมาณอย่างนี้อยู่แล้วแต่ว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยก่อนเล่นกับหลังเล่นตอนที่เริ่มเล่นหนักๆเรารู้สึกแบบเฮ้ยมันไม่ใช่ผอมๆก้างๆอ่ะมันมัน
อ่า
firm อ่ะมันแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งข้อดีก็คือแบบอย่างเงี้ยในครอบครัวคือมันมีอะไรที่มัน
อ่า อ่า
กิจกรรมเนาะใน
เออกิจกรรม
กิจกรรม
ครอบครัว
รวมใช่ใช่ก็รู้สึกว่าเออดีเนาะแล้วเรารู้สึกแบบมันดีสำหรับเราเวลาเจอใครก็แบบเล่นสิไม่ไม่ต้องโยคะก็ได้อย่างน้อยก็แบบออกกำลังกายหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะรู้สึกว่า
เหมือนกัน เออเออ พี่แชมป์ในฐานะคนที่เข้าวงการมาหลังสุดในบ้าน เออ แต่เราก็เล่นเล่นมา แล้วอะไรที่ทำให้เราได้เล่นอย่างต่อเนื่องมาตลอด สาม ปีที่ผ่านมาคะ
จริงๆมันมาจากเห็นหลายๆอย่างจากในครอบครัวครับ
เออ
แล้วรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่แบบว่าทุกคนทำแล้วมันมี connection ระหว่างระหว่างแต่ละคนตอนแรกๆจริงๆเริ่มจากฝึกเพราะว่าอยากจะหาอะไรสักอย่างหนึ่งทำแล้วรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่เราสามารถยึดไว้ได้แล้ว
อืมอืม
แล้วมันช่วยเรื่องสมาธิ
อืม
เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยทำงานแล้วอาจจะเป็นคล้ายๆบอลตอนแรกๆมีความเครียดในการทำงานเยอะมากแล้วก็มีความคาดหวังอะไรหลายๆอย่างสูงในชีวิตของปกติเวลาทำงานออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็เลยรู้สึกว่าเวลาเรามาเปลี่ยนตัวเองเรามามองตัวเองจากการที่เราเล่นโยคะมีสมาธิ
อืม
บางทีมันเป็นเวลาประมาณแค่หนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงที่เราไม่ได้ยินเสียงใครยกเว้นเสียงตัวเองพูดหรือว่าเสียงตัวเองพูดกับตัวเอง
อืม อืมอืมอืม
<laughs> แม้แต่แบบบางทีแบบเฮ้ยเหนื่อยมากไม่ไหวแล้วหรือเงี้ยมันเป็นการที่เราต้องผ่านบางอย่างผ่านความลำบากผ่านความเหนื่อยไปพวกนี้ซึ่งมันเป็นการต่อสู้กับจิตใจอย่างหนึ่ง
เออเออ
ซึ่งมันเป็นบางคนก็บอกว่าทุกอย่างพวกนี้มันมันโยคะจะช่วยสอนเราจะช่วยฝึกให้เราก้าวผ่านปัญหาพวกนี้ไปได้ทีละขั้นแล้วก็
เออ
มันช่วยทำให้เราเป็นคนที่มีสติมีสมาธิมากขึ้น
เออ
มันเหมือนคล้ายๆธรรมะอย่างหนึ่ง
เออ
<laughs> ผมก็เริ่มแก่ขึ้น
เออแต่คราวนี้คือสิ่งที่คุณได้จากโยคะไง
ใช่ใช่
ใช่ครับใช่ครับได้ได้เยอะมากแล้วก็มันทำให้เราคือต้องบอกว่าต้องขอบคุณครอบครัวที่ทำให้เราหันไปมองพวกนี้
เออ เออ
คือถ้าสมมติว่าครอบครัวผมไม่ได้เล่นหรือผมไม่มีใครที่ทำให้ผมเล่นผมอาจจะหันไปมองอย่างอื่น
อืม อืมอืม
ดูอย่างอื่นเป็นตัวยึดหรือว่าหันกิจกรรมทำอะไรซึ่งซึ่งทุกอย่างถ้ามันเป็นสิ่งดีก็โอเคแต่
อืมอืม
บังเอิญมันเป็นโยคะซึ่งทุกอย่างมันทำให้ครอบครัวมันมันก็เป็นอย่างเดียวที่เรานึกถึงว่าอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยเพราะได้คุยกันได้แล้วก็มันเป็นกิจกรรมที่ทำให้เราไปรวมตัวกันแล้ววินาทีที่เราอยู่ที่เกาหลีด้วยกันมัน
อืมอืม อืม
มีความสุข
มันสนุกมาก
มีความสุขนะแม่มีความสุขนะ
สนุกครับสนุกมากใช่แม่ยังคิดถึงอยู่เลย
อะไรเนี่ย
ชอบชอบคนนี้
เอาอีกไหมแม่ไปอีกไหม
อยากไปนะเขาอยากไปแต่อยากไปเที่ยว
เอาอีกไหม
อยากไปเพราะ
มากกว่า
เขาไป
เออ
ไม่
ห้าห้าหกปีที่เขาไป
เนาะ
เขา
ผม
เขาไป
ไปทุกปีเลยอย่างน้อยๆสามเดือนทุกปี
ใช่ไปทุกปีครับใช่สามเดือนหรือตามวีซ่าครับ
ปีแปด
มา
อ๋อก็ไปไป
เดือน
แต่มีปีหนึ่งที่เขาอยากอยู่นานมากก็พาเขาออกไป
เลย
ห้าเดือน
เอ่อแล้วกลับมาใหม่
กลับมาใหม่อ๋อ
ใช่ได้ต่อวีซ่า
คุณผู้ชมคะที่นั่งดูอยู่ตรงนี้หลายๆคนดิฉันอยากจะแนะนำนะคะว่าคุณลองหากิจกรรมอะไรสักอย่างที่คุณจะทำกับคนในครอบครัวเพื่อให้มันเชื่อมกันเหมือนครอบครัวนี้ก็ได้นะคะอาจจะเป็นการเล่นกีฬาหรือทำกิจกรรมอะไรก็ได้แต่ถ้าคุณเลือกเล่นโยคะแน่นอนคุณก็จะได้อะไรอย่างที่ทุกๆคนได้บอกทั้งในแง่ของด้านร่างกายในแง่ของจิตใจในแง่ของอารมณ์และสิ่งที่อย่างน้อยๆดิฉันเรียนฝึกโยคะมาหนึ่งปีดิฉันรู้สึกว่าการเรียนโยคะเหมือนการเรียนรู้ชีวิตนะคะทุกๆวันมันไม่เหมือนกันและที่สำคัญมันทำให้เรารู้จักว่าเราไม่ต้องแข่งกับคนอื่นค่ะ เราแข่งกับตัวเอง
อืม
และที่สำคัญมันทำให้เราได้รู้จักการ ฝึกสมดุลในชีวิต อะไรที่มากไปก็ไม่ดี
ครับ
น้อยไปก็ไม่ดีไอ้จุดสมดุลไอ้จุดตรงนั้นเนี่ยมันคืออะไร
อืม
บางทีมันหาได้ในโยคะเนี่ยแหละค่ะนี่คือความมหัศจรรย์ของการเล่นกีฬานี้ถ้าคุณสนใจลองเปิดใจกว้างๆอย่างที่บอลบอกแล้วคุณอาจจะได้พบความมหัศจรรย์จากโยคะก็ได้วันนี้ขอบคุณครอบครัวทั้งอบอุ่นน่ารักและแข็งแรงครอบครัวรัตนพงศ์ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวพักกันสักครู่มาคุยกันเรื่องออกกำลังกายแล้วเดี๋ยวนอนกันเลยละกันค่ะใครไม่สบายปวดหลังปวดไหล่ปวดคอต้องฟังสักครู่เดียวค่ะ